วัสดีวัยรุ่นสายงานสถาปัตยกรรม Remaster จากสถาปนิกแนวไหน ต่อจากนี้นะ ใครสงสัยว่า Career Path ของวิชาชีพสถาปัตยกรรมเป็นยังไง แชร์คลิปนี้ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็การแบ่งสายงานสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นงานวิจัยของผมเอง ตอนนี้ตีพิมพ์แล้วนะ เลยเอามาเล่าให้ฟังได้ เริ่มต้นผมจะเล่าถึงวิธีคิดก่อน ใครที่อยากฟังสายงานเต็มๆเลยเนี่ยกดข้ามใน time stamp ได้เลยนะครับทำไมผมถึงใช้คำว่าสายงาน เราต้องเข้าใจก่อนว่างานอาชีพ วิชาชีพสามคำนี้แตกต่างกัน เริ่มจากคำว่าอาชีพก่อน อาชีพคืออะไร เอาตามพจนานุกรมเลยนะ อาชีพหมายถึงการเลี้ยงชีพ การทำมาหากิน หรืองานที่ทำเป็นประจำเพื่อเลี้ยงชีพ หมายความว่างานที่ทำเป็นครั้งคราว งานนอก งานเสริม งานที่ไม่ประจำเราไม่เรียกว่าอาชีพนะ แล้วฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอาชีพไหม อาจจะใช่นะครับ ถ้ารับงานนอกเป็นประจำงานที่เลี้ยงชีพไม่ได้เนี่ยเราจะเรียกมันว่างานอดิเรกหรืองานการกุศล งานดูแลที่อยู่อาศัยเนี่ยเราก็จะเรียกว่างานบ้านใช่ไหมงานที่ทำเป็นประจำแล้วเลี้ยงชีพได้เนี่ยเราจะเรียกว่าอาชีพ แล้วอาชีพกับวิชาชีพมันแตกต่างกันยังไง มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขากล่าวไว้ว่า วิชาชีพเนี่ยคืออาชีพที่ประกอบไปด้วยองค์ความรู้ทักษะความสามารถคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นระบบในระดับสูง มีสมาคม หรือองค์กรวิชาชีพกำหนดจรรยา เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบวิชาชีพ และมีการออกกฎหมายรองรับสถานภาพของวิชาชีพ คือพวกคุณธรรมจริยธรรมในระดับสูงเนี่ยที่เขากล่าวไว้นะ มันวัดยากมากเลยใช่ไหมตรงไหนคือสูง ตรงไหนคือไม่สูงเนี่ยบอกไม่ค่อยได้ ที่วัดได้ง่ายที่สุดเลยคือว่ามีสมาคมหรือองค์กรกำหนดจรรยาบรรณและที่สำคัญคือมีกฎหมายรองรับ เมื่ออาชีพมีกฎหมายรองรับ มีข้อกำหนดจรรยาบรรณเราจะเรียกมันว่าวิชาชีพไอ้นิยามนี้เนี่ยนะเราก็สามารถคิดต่อได้อีกว่าในหนึ่งอาชีพอาจจะมีแค่งานงานเดียว ถ้ามันเลี้ยงชีพได้ก็เรียกว่าอาชีพ แต่ในหนึ่งอาชีพอาจจะมีงานหลาย ๆ งานรวมกันอยู่ใช่ไหมอย่างสถาปนิกเนี้ยงานเต็มไปหมด แล้วเมื่ออาชีพนี้มันมีกฎหมายรองรับ มีองค์กรกำหนดจรรยาบรรณมันก็กลายเป็นวิชาชีพใช่ไหมครับ ส่วนไอ้วิชาชีพเนี่ยมันก็แตกสาขาออกไปตามคุณลักษณะเฉพาะตามเนื้อหางานที่ทำใช่ไหมในคลิปนี้นะครับเราจะแบ่งสายงานตรงนี้นะ ตรงนี้เลย ตรงตัวงานเนี่ยตรง task นี่แหละ เอาตรงรากของอาชีพเลย ทีนี้เราจะแบ่งสายงานยังไง ผมก็เลยลองไปอ่านดูก่อน มันมีอะไรที่บอกไหมว่าตรงไหนคืองานของสถาปนิก ผมก็เลยไปดูข้อกำหนดของสภาสถาปนิกก่อน ดูดิ สถาปนิกมีงานอะไรบ้าง ปรากฏว่าทุกสาขาในวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมนะ มีงานเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมหลักผังเมือง ภูมิสถาปัตย์ออกแบบภายใน มีงานควบคุมอยู่แค่ 5 หมวดหมู่ ก็คืองานศึกษาโครงการ งานออกแบบ งานบริหารโครงการและอำนวยการก่อสร้าง งานพิจารณาตรวจสอบ อันสุดท้ายคืองานให้คำปรึกษา ผมสงสัยยังไม่จบ ผมลองไปดูวิชาชีพข้างเคียง วิชาชีพวิศวกรรมควบคุม เขามีงานอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีงานซ้ำกับสถาปนิกเว้ย งานออกแบบและคำนวณใช่ไหม เราอาจจะไม่มีคำนวณ มันมีออกแบบอะมันซ้ำกับของเราหรือเปล่าวะงานพิจารณาตรวจสอบและงานให้คำปรึกษาอันนี้ซ้ำกันชัดๆโอ้คราวนี้เริ่มวุ่นวายแล้วเราลองค้นลึกลงไปหน่อยสิว่างานมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงมีคนอีกคนนึงนะครับเขานิยามไว้ว่าทักษะหรือ skill เนี่ยคือความสามารถเฉพาะด้านที่จำเป็นในการปฏิบัติงานให้สำเร็จถ้าอย่างนั้นงานจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีทักษะใช่ไหมครับมีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าสมรรถนะ competency คือความรู้และคุณลักษณะที่ทำให้งานนั้นเป็นเลิศหมายความว่าพอเรามีทักษะปั๊บงานเราจะสำเร็จแต่ถ้าเรามีความรู้และสมรรถนะงานเราจะเจ๋งขึ้นดีขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวแปรที่ทำให้เกิดงานเนี่ยมีแน่ๆแล้วหนึ่งก็คือทักษะแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับงานนั้นเลยเราก็ไม่น่าจะทำงานนั้นได้ใช่ไหมส่วนคุณลักษณะหรือว่า character เนี่ยพวก soft skill อะไรพวกนี้อันนี้ใช้ได้กับงานเกือบทุกประเภทใช่ไหมครับผมเลยยังไม่เอามาเป็นตัวกำหนดสายงานสถาปัตยกรรมนะเพราะงั้นงานเลยเกิดจากความรู้บวกกับทักษะพอเรามีความรู้ระดับหนึ่งเรามีทักษะที่เพียงพอเราน่าจะทำงานให้สำเร็จได้ใช่ไหมส่วนความรู้คืออะไรทักษะคืออะไรลองฟังพอดแคสต์นี้ดูก่อนนะครับส่วนคลิปอธิบายเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวทำอีกทีนึงลองมาดู Diagram นี้ถ้าเกิดว่ามีคน3คนคนแรกมีความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมหลัก มีทักษะด้านการศึกษาโครงการเขาก็น่าจะทำงานศึกษาโครงการสถาปัตยกรรมหลักได้ใช่ไหมคนที่2มีความรู้เรื่องภูมิสถาปัตย์แต่ว่ามีทักษะด้านการออกแบบเขาน่าจะทำงานออกแบบภูมิสถาปัตย์ได้ใช่ไหมครับส่วนคนที่3เนี่ยมีทักษะเหมือนกับคนที่2เลยนะคือมีทักษะออกแบบแต่เขามีความรู้เรื่องวิศวกรรมโยธาเขาน่าจะทำงานออกแบบวิศวกรรมโยธาได้ใช่ไหมแต่ว่าคนที่1กับคนที่2เนี่ยที่มีทักษะคนละอย่างแต่มีความรู้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันเขาถูกจัดอยู่ในวิชาชีพเดียวกันคือวิชาชีพสถาปัตยกรรมใช่ไหมครับเพราะงั้นความรู้เนี่ยเป็นตัวแบ่งวิชาชีพนะจะพูดว่าเป็นตัวแบ่งอาชีพก็ได้ส่วนทักษะเนี่ยเราเอาไปประยุกต์ใช้กับอาชีพอื่นๆได้ใช่ไหมมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะลองมาดูคนนี้น่าสนใจสถาปนิก A เขามีทักษะออกแบบอันเดียวเลยแม่นๆพอมีความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมหลักเขาก็ออกแบบสถาปัตยกรรมหลักได้พอไปเติมความรู้เรื่องสถาปัตยกรรมภายในเขาก็ออกแบบภายในได้ใช่ไหมแต่พอเขาไปหาความรู้เรื่องสื่อสิ่งพิมพ์เขาน่าจะออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ได้เช่นกันใช่ปะสองงานแรกเนี่ยพูดได้เลยว่าเขาทำงานเป็นสถาปนิกใช่ไหมครับส่วนงานที่3เนี่ยเราจะบอกว่าเขาทำงานอยู่ในอาชีพ graphic designer อะไรประมาณนี้เนาะแต่อยู่2อาชีพเลยนะมีแค่ทักษะเดียวมันเริ่มชัดเจนแล้วว่าความรู้เนี่ยความรู้ในหมวดหมู่กว้างๆนะใช้เป็นตัวแบ่งอาชีพเป็นตัวแบ่งวิชาชีพส่วนทักษะเนี่ยสามารถแบ่งสายงานได้สายงานเดียวกันน่าจะใช้ทักษะคล้ายๆกันใช่ไหมครับส่วนในรายละเอียดปลีกย่อยในการปฏิบัติงานต่างๆเนี่ยเราอาจจะใช้ความรู้ที่แตกต่างกันไปได้เนาะเพราะฉะนั้นการแบ่งสายงานทางสถาปัตยกรรมเราเลยใช้ทักษะเป็นตัวแบ่งหมวดหมู่เนาะส่วนความรู้เนี่ยมันก็เป็นความรู้ทางสถาปัตยกรรมทั้งหมดนั่นแหละแต่เป็นความรู้ส่วนไหนของสถาปัตยกรรมในการปฏิบัติงานนั้นๆนะครับอ่ะพอเราเข้าใจ concept คร่าวๆแล้วเนี่ยเอาแค่นี้พอ ไปฟังสายงานกันเลยดีกว่า สายงานสถาปัตยกรรมนะครับ ผมแบ่งออกเป็น 6 สายงานแบบนี้ สายงานออกแบบ สายงานอำนวยการก่อสร้าง สายงานผลิตสื่อดิจิตอล สายงานบริหารและจัดการโครงการ สายงานวิจัยและการศึกษา สุดท้ายคือสายสื่อสาร เรามาเริ่มที่สายงานออกแบบ สายงานออกแบบเนี่ยหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบสถาปัตยกรรมนี่แหละ และรวมถึงองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมด้วย เป็นสายงานที่เด่นชัดที่สุดเลยในวิชาชีพสถาปัตยกรรมเนาะ ที่สำคัญคือใช้ทักษะออกแบบเป็นหลัก และความรู้เกี่ยวกับการออกแบบตามหัวข้อต่างๆ ผมแบ่งไปอีกออกเป็น 3 หมวดย่อย คืองานออกแบบวิชาชีพควบคุม งานออกแบบเฉพาะด้าน และงานออกแบบองค์ประกอบ ในวิชาชีพควบคุมนะครับ อันดับแรกเลยคืองานออกแบบสถาปัตยกรรมหลัก คือรวมทั้งหมดตั้งแต่บ้าน ห้องแถว ร้านค้าห้างคอนโด โรงแรม mixed use หรืออะไรก็ตามเนี่ย รวมหลาย ๆ building type เข้าด้วยกัน ถ้าแยกย่อยลงไปอีกมันก็ทำได้นะครับ อย่างเช่นแบบเทพคอนโดเซียนโรงพยาบาล แต่กำหนดไว้แค่สถาปัตยกรรมหลักถือว่าเข้าใจตรงกันนะ อันที่ 2 งานออกแบบภายใน คือออกแบบและตกแต่ง interior นั่นแหละ งานของ interior designer มัณฑนากรต่างๆ พวกจัดวางเฟอร์นิเจอร์ เลือก mood and tone เลือกวัสดุ ดูสไตล์อะไรแบบนี้คือออกแบบและตกแต่งภายในห้องนะครับ ต่อมางานออกแบบภูมิทัศน์ออกแบบ landscape คืองานออกแบบที่อยู่รอบๆตัวอาคารจนถึงขอบไซต์งานของเราเนี่ยออกแบบสวน ออกแบบทางเดินภายนอก เลือกพันธุ์ต้นไม้ ออกแบบการใช้พื้นที่ภายนอก คิดวิธีการดูแลรักษาอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายคืองานออกแบบผังเมือง อันนี้คือการมองภาพกว้างภาพใหญ่ของเมืองทำงานในระดับนโยบายภาครัฐ แบบดูว่าพื้นที่ตรงไหนควรสร้างเป็นอะไร ผลกระทบต่อคนรอบๆเป็นยังไงบ้าง ควรวางโครงสร้างพื้นฐานอย่างไร โครงสร้างพื้นฐานคือพวกระบบไฟฟ้าประปาสื่อสารอะไรประมาณนี้นะ เอาจริงงานผังเมืองเนี่ยสำคัญระดับประเทศเลยนะครับสำคัญต่อการพัฒนาประเทศสุดๆ หมวดต่อมางานออกแบบเฉพาะด้าน คืองานออกแบบที่เริ่มเจาะจงมากขึ้นและเริ่มเข้มแข็งจนแยกออกมาเป็นศาสตร์ของตัวเองได้ อันแรกคืองานออกแบบอาคารวัฒนธรรม อันเนี้ยรวมถึงอาคารทางศาสนา อาคารทางประเพณีต่างๆไว้ทั้งหมดนะ เช่น วัดโบสถ์ มัสยิด หรือว่าพระราชวังต่างๆ ที่มีรูปแบบเฉพาะตัวมากๆ ส่วนใหญ่คืออาคารที่เกี่ยวข้องกับศาสนา หรือว่าความเป็นไทยเนี่ยนะครับ จะอยู่ในหมวดนี้เนาะ อันต่อมาคืองานอนุรักษ์อันเนี้ยต่อเนื่องมาจากงานอาคารวัฒนธรรมนะครับ แต่ใช้ความรู้คนละแบบกัน คือมันไม่ได้ออกแบบใหม่ แต่เป็นออกแบบวิธีการอนุรักษ์ หรือว่าวิธีการ renovate หรือแม้กระทั่งประเมินว่าอาคารเนี้ยควรอนุรักษ์หรือไม่ พวกปราสาทเก่าๆ อาคารโบราณอะไรพวกนี้นะครับ คือถ้าได้ข้อสรุปว่าจะอนุรักษ์ก็ต้องไปศึกษาว่าสมัยก่อนโน้นเนี่ยเขาก่อสร้างยังไง ใช้วัสดุอะไร เราจะใช้วัสดุใหม่ทดแทนดีหรือไม่ หรือจะใช้กระบวนการก่อสร้างแบบเดิม มาเพื่อ renovate อาคารอนุรักษ์นี้เพื่อเก็บร่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้ได้มากที่สุด ถัดมางานออกแบบชุมชน เอาจริงๆนะครับ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า urban design เหมือนกับการออกแบบผังเมืองเลย แต่ทีนี้ ในเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันมากนะ ผมเลยใช้คำว่า community design นะครับ ก็คือออกแบบเพื่อช่วยเหลือหรือว่าพัฒนาชุมชนต่างๆ งานก็คือลงพื้นที่พัฒนาพื้นที่เป็นจุดๆ เป็นชุมชนไปเนี่ยอะไรแบบเนี้ยไปดูว่าชุมชนนี้ขาดแคลนอะไรมีปัญหาอะไรออกแบบพื้นที่อย่างไรได้บ้าง เพื่อจะช่วยให้ชุมชนนั้นดีขึ้นแบบนี้นะครับ ถัดมาคืองานออกแบบเพื่อบรรเทาภัยพิบัติ งานประเภทนี้นะในไทยอาจจะเห็นได้น้อยนะครับ เพราะว่าประเทศเราไม่ค่อยมีภัยพิบัติเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ในต่างประเทศเนี่ยจริงจังมากนะ งานออกแบบป้องกันการแผ่นดินไหว ป้องกันสึนามิ หรือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ด้วยเช่นกัน เช่น สงคราม พวกศูนย์ลี้ภัยอะไรแบบนี้เราน่าจะเห็นกันเนาะ ถัดมางานออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมและพลังงาน พวก LEED Wellness อะไรต่างๆนะครับ อาคารประหยัดพลังงาน การออกแบบโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ที่ต้องยื่น EIA อะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ พวกแนวคิด Net Zero Carbon อะไรพวกเนี้ย ถัดมางานออกแบบนิทรรศการ หรือว่า Exhibitor คือออกแบบจัดแสดงต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือในงานอีเวนต์นะครับ มันก็คือการจัดนิทรรศการนั่นแหละ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กกันเนาะ ที่ต้องใช้ทักษะด้านการวางผัง การวาง sequence ในการเดินชมนิทรรศการ ที่สำคัญคือการลำเลียงและการก่อสร้างของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจะเอาเข้าไปยังไง ติดตั้งยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมางานออกแบบสภาพแวดล้อมโลกเสมือน โอ้โห คือออกแบบ Metaverse อะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่กระแส Metaverse มันมาแรงก็คือช่วงที่ผมทำวิจัยอะเนาะ แล้วมันมีตำแหน่ง Architect for Metaverse ขึ้นมาเว้ย จากบริษัทต่างประเทศนะ รับสมัครงานตำแหน่งนี้โดยเฉพาะเลย คล้ายๆกับการออกแบบฉากในเกมอะเนาะ ออกแบบสถาปัตยกรรมในโลกดิจิตอลนะครับ และสายงานด้านอื่นๆผมมีอื่นๆไว้เพราะว่าคือมันแตกออกไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้างานมันเริ่มมีตัวตนชัดเจนในสังคม มันเห็นได้มีคนว่าจ้างสายงานนี้โดยเฉพาะอะไรแบบนี้ เช่น งานออกแบบครัว Kitchen Specialist งานออกแบบหน้าตาอาคาร Facade Specialist อะไรประมาณนี้เนาะ หมวดสุดท้ายในสายออกแบบคือ งานออกแบบองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม องค์ประกอบคือองค์ที่มันประกอบกันต่างๆ ในงานก่อสร้างอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย อันแรกเลยคืองานออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับงานสถาปัตยกรรมนะ เช่น วัสดุการก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์โคมไฟ fitting ที่มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สถาปนิกต้องสเปคเวลาเขียนแบบก่อสร้างอะไรแบบนี้นะครับ ถัดมาคืองานออกแบบแสงสว่าง lighting design ก็คือออกแบบแสงไฟเนี่ยว่าควรเป็นลักษณะใด การใช้พื้นที่แบบนี้ mood tone ต้องเป็นยังไง แสงไฟเนี่ยเพียงพอกับการทำงานหรือไม่ ไฟควรจะส่องแบบไหน อะไรประมาณนี้เนาะ สุดท้ายคืองานออกแบบเสียง Acoustic Design อย่างห้องประชุม โรงยิม โรงมหรสพ หรือพื้นที่อะไรก็ได้ที่มีการใช้เสียงเยอะๆอ่ะ ห้องมันจะทำให้เสียงก้องไปไหม สัดส่วนห้องควรเป็นยังไง การสะท้อนมันเกิดขึ้นเยอะหรือเปล่า วัสดุซับเสียงควรเป็นยังไง เรื่องแบบนี้มีนักออกแบบเฉพาะทางอยู่นะครับ ในไทยก็มีนะ จบด้วยอื่นๆเหมือนเดิมนะครับ เผื่อไว้ เผื่อผมรีวิวมาไม่ครบนะ ต่อไป สายงานผลิตสื่อและดิจิทัล อันนี้เรียกว่าเป็นสายงาน support นักออกแบบเลยก็ว่าได้ ด้านการนำเสนอนะครับ ทักษะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นทักษะด้านคอมพิวเตอร์ หรือทักษะการทำโมเดล ความรู้ก็จะเป็นความรู้ด้านการนำเสนอใช่ไหมด้านเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้นะครับ งานแรกเลยคืองานเขียนแบบ draftman นะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า draft ล้วนๆเลยนะครับ จบปวช ปวส มาก็ทำได้เนาะ เขียนแบบตามสเก็ตหรือเขียนแบบตามคำสั่งอะไรแบบนี้ draft ลูกเดียว draft รัวๆ ถัดมาคืองานทำหุ่นจำลอง model making คือการทำโมเดล 3 มิตินะครับ เราเรียกติดปากว่าตัดโมตัดโมอะไรแบบนี้แหละ แต่ว่าสมัยนี้มัน laser cut กับ 3D print ปะในหน่วยงานที่ใหญ่ๆหน่อยอย่างเช่น A49 เนี่ยมีแผนกตัดโมเดลโดยเฉพาะเลยนะครับ ถัดมาคืองานผลิตภาพเสมือน คือทำ Perspective ทำ Animation ทำ Diagram อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการทำโมเดล 3D ดิจิตอลอะไรประมาณนี้นะครับ ปั้นโมเดล render อะไรพวกเนี้ยสุดท้ายคืองานสถาปนิกคอมพิวเตอร์ อันเนี้ยยากหน่อย คือคนที่ใช้ซอฟต์แวร์เพื่อสนับสนุนนักออกแบบอีกทีหนึ่ง เช่น การออกแบบ Parametric Design ที่สถาปนิกจะเป็นคนตั้งคำถามมาให้ แล้วก็งานของคนคนนี้คือการสร้างอัลกอริทึมเพื่อหาคำตอบ หรือใช้โปรแกรมพวก ArcGIS ที่สถาปนิกต้องการได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง แล้วก็งานของคนคนนี้ก็คือใช้ซอฟต์แวร์เพื่อเก็บข้อมูลให้อะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆ คืองานของคนกลุ่มนี้คือการใช้ซอฟต์แวร์เพื่อสนับสนุนงานออกแบบเลยก็ว่าได้ ต่อไปสายงานอำนวยการก่อสร้าง คืองานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการก่อสร้าง ทักษะส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นทักษะการเขียนแบบ การคุมงานอะไรแบบนี้ ส่วนความรู้เนี่ยคือความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างทั้งหลายนั่นแหละ งานแรกเลยคืองานเทคนิค เราเรียกว่า technician นะครับ คือผู้ประสานแบบ เคลียร์แบบ แก้ไขแบบให้มันสร้างได้รวมถึงงาน shop drawing ต่างๆ ด้วยนะตำแหน่งนี้ผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ เป็น draftman ที่แบบ up level มาแล้วอ่ะ คนคนนี้ต้องเช็คตรวจสอบแบบต่างๆ ประสานแบบจากดีไซเนอร์ แบบจากวิศวกร แบบประปาแบบไฟฟ้าต่างๆ นะทำให้แบบมันทำงานร่วมกันได้ทั้งหมด ให้เกิดปัญหาน้อยที่สุด ถัดมาคืองานระบุรายละเอียด ชื่อตำแหน่งเลยคือ specification architect นะครับ สั้นๆ คืองานสเปคแบบนั่นแหละ คนคนนี้จะเป็นคนดูภาพรวมของวัสดุ สุขภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ ต้องรู้เรื่องซัพพลายเออร์เจ้าต่างๆ ต้องรู้ราคา ต้องนับจำนวน กี่ชิ้น กี่ตารางเมตร อะไรแบบนี้ ของอะไรราคาเท่าไหร่ งบเกินไหม ตำแหน่งนี้ผมบอกเลยว่าความลับบริษัทเยอะ <laughs> ถัดมาคืองานแบบจำลองข้อมูลอาคาร หรือที่เราเรียกว่า BIM Manager จริงๆ มันคล้ายกับ Technician มากนะครับ แต่ว่างานส่วนใหญ่เนี่ยใช้โปรแกรมพวก Revit ArchiCAD หรือโปรแกรม BIM อื่นๆ คือจะบอกว่าคนทำ BIM ที่ดีเนี่ยก็ต้องมีความรู้ด้าน Technician ด้วย เผลอๆต้องมีความรู้ด้าน Specification ด้วยผสานกันนัวเลย ถัดมางานคุมงานก่อสร้าง หรือสถาปนิกตรวจงาน Supervision คนที่เข้าไปหน้างานสัปดาห์ละครั้งเพื่อตรวจเช็คว่าสร้างตามแบบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ อีกคนหนึ่งคือคล้ายกันแต่ไม่เหมือนงานคุมคนงานก่อสร้างที่เรียกว่าโฟร์แมนนะครับ คือสถาปนิกประจำไซต์งานเลย เป็นคนอ่านแบบและไปบอกช่างให้ทำตามแบบทำแบบนี้ทำแบบนั้น ถ้ามีปัญหาคนคนนี้อาจจะแก้แบบหน้างานได้บ้างได้เล็กน้อยนะ แต่ถ้าแบบมันกระทบต่อการออกแบบจริง ๆ ก็ต้องบอก supervision หรือว่าบอกให้ดีไซเนอร์ทำ shop drawing แก้มาอะไรแบบนี้นะครับ ถัดมาคืองานรับเหมาคือผู้ที่ประมูลงานก่อสร้างได้ และเป็นคนจัดหานะ ผู้รับเหมาคือผู้จัดหานะ จัดหาช่าง จัดหาทีมก่อสร้าง ซื้อของ ซื้อปูน ซื้อหิน ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเอามาสร้างในสิ่งที่ตัวเองรับเหมามาได้ ให้สำเร็จ งานนี้รับผิดชอบเยอะนะครับ เยอะมากเลย ทักษะเนี่ยแทบจะต้องมีทั้งหมดเลย อ่านแบบประมาณราคา คุมคนงานบริหารการก่อสร้างอะไรแบบนี้เนาะ ไม่งั้นนะขาดทุนยับ แล้วก็หนีไปอีก งานสุดท้ายคืองานตรวจสอบอาคาร คนคนนี้เรียกว่า inspector นะครับ พองานได้ระดับหนึ่งปุ๊บ หรือว่างานเสร็จแล้วเนี่ยปั๊บก็จะมีคนเข้าไปตรวจดูว่าสร้างได้มาตรฐานไหม มี defect ตรงไหนไหม สร้างตามแบบหรือเปล่า ตรงไหนต้องแก้ ตรงไหนต้องปรับปรุงเล็กน้อยอะไรแบบนี้สายงานอำนวยการก่อสร้างเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า 3 สายงานข้างบนเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นการทำงานนั่งโต๊ะนะ เขียนแบบเคลียร์แบบ แต่ว่า 4 งานล่างเนี่ยอยู่หน้างาน แล้วก็ไปคาบเกี่ยวกับวิชาชีพวิศวกรรมหน่อยๆด้วยนะ ต่อไปสายงานบริหารและจัดการโครงการ คืองานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลควบคุม และกำหนดทิศทางในการดำเนินงานโครงการสถาปัตยกรรม ย้ำว่าดำเนินการโครงการทางสถาปัตยกรรมนะ ทักษะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทักษะด้านการบริหารใช่ไหมครับ การประเมินและตรวจสอบ ความรู้เนี่ยก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการทางสถาปัตยกรรมทั้งหมดเลยแหละ รู้รอบด้านเลย เพราะว่าดูแลโครงการตั้งแต่ต้นจนจบ ผมแบ่งออกเป็น 3 หมวดย่อยนะครับ คือก่อนการออกแบบ ระหว่างการออกแบบก่อสร้าง และหลังการก่อสร้าง มาดูหมวดแรกก่อนการออกแบบ มีงานอะไรบ้าง งานแรกเลยคืองานพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เราเรียกตำแหน่งนี้ว่า developer นะครับ คืองานที่จะเป็นตัวยืนยันว่าทำโครงการนี้แล้วจะคุ้ม จะได้กำไร ต้องหาข้อมูลเปรียบเทียบคู่แข่งทำ feasibility เพื่อให้รู้ว่าที่ดินตรงนี้ทำอะไรได้ทำอะไรดีทำอะไรคุ้ม หรือว่าถ้าเกิดเจ้าของมีโจทย์มาแบบนึงเนี่ยต้องทำแบบไหน มีข้อจำกัดอะไรบ้าง ถัดมาคืองานการตลาด Marketing Architect คืองานที่ต้องดูเทรนด์ศึกษากลุ่มผู้ใช้จัดๆลูกค้าต้องการพื้นที่แบบไหน หรือรูปร่างการตกแต่งร้านประมาณไหน จึงจับใจผู้ใช้สอยทำเพื่อกำหนดแนวทางในการออกแบบอีกทีหนึ่งถัดมาคืองานสร้างแบรนด์ branding นี่แหละ ส่วนใหญ่เนี่ยการตลาดกับแบรนด์ก็จะมาคู่ๆกันนะ แล้ว 2 คนนี้ก็ทำงานคู่กับ developer ด้วย แต่แบรนด์เนี่ยคือเน้นดูภายในองค์กรนะครับ ดูภาพลักษณ์องค์กรว่าอยากสร้างภาพจำให้ลูกค้าแบบไหน ให้คนอื่นเห็นแบบไหน ส่วนใหญ่ก็จะกำหนดออกมาเป็น design guideline ทำให้ดีไซเนอร์ต้องทำตาม guideline นี้ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียภาพลักษณ์หลุดจากภาพลักษณ์ที่องค์กรอยากให้เป็น 3 งานนี้นะครับมาก่อนดีไซเนอร์นะ ต่อมา หมวดระหว่างการออกแบบก่อสร้าง งานแรกเลยคืองานบริหารโครงการ ชื่อตำแหน่งคือ Project Manager คือคนคนนี้ดูทุกอย่างตั้งแต่กำหนดแนวทางการออกแบบ ดูแนวคิด ดูแบบดูการเคลียร์แบบดูราคาคือดูทั้งหมด แต่หลักๆ คือดูดูนะครับ แล้วก็ต้องเป็นคนเลือกทีมที่จะมาเป็นคนทำงานในจุดต่างๆ ด้วย งานต่อมาคืองานบริหารการก่อสร้าง Construction Manager คือทำงานอยู่ภายใต้ Project Manager อีกทีหนึ่งนะ แต่ดูแค่เรื่องการก่อสร้างเป็นหลัก คือเป็นคนผ่อนแรงให้ Project Manager อะถ้าโปรเจกต์ไหนไม่มี Construction Manager Project Manager ก็ต้องดูแทน สิ่งที่ต้องดูคือดูตารางงานทำ flow chart ดูของเข้าวันไหน ผู้รับเหมาชุดไหนเข้าก่อน ชุดไหนต่อทำให้งานก่อสร้างราบรื่น ไม่เกิดปัญหา หรือลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาให้ได้มากที่สุด ต่อไปงานประมาณราคา งานนี้ก็ตามชื่อเลยนะครับ คือประมาณราคาก่อสร้าง งานนี้อยู่ในช่วงที่แบบเสร็จแล้ว หรือว่าแบบใกล้เสร็จแล้วนะ เพื่อทำ BOQ เป็นราคากลางนะครับ ในการประมาณราคาเพื่อใช้เปรียบเทียบในการประมูลงานก่อสร้างกับผู้รับเหมา ต่อไปงานผู้ประสานงานโครงการ Project Coordinator คือคนที่ช่วยประสานงานกับทุกๆ ฝ่าย งานสถาปัตยกรรมเนาะคนมันเยอะไปหมดนะครับ ก็ต้องมีคนสักคนสองคนเนี่ยแหละที่ช่วยกันประสานงานหน่อยทำให้ทุกๆ คนเนี่ยทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ช่วยสื่อสาร ช่วยเคลียร์ใจ ชี้แจงข้อมูลต่างๆ ของทุกฝ่าย ทุกฝ่ายคือทุกฝ่ายเลยนะ ทั้งสถาปนิก เจ้าของ ช่าง ผู้รับเหมาอะไรเงี้ย สุดท้ายคืองานที่ปรึกษาโครงการ โครงการใหญ่ ๆ นะครับ ล้วนจะมีที่ปรึกษาทั้งนั้น คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่เคยทำงานมาก่อนทำงานแนวแนวนี้มาก่อน มีประสบการณ์สูง เก๋าในด้านใดด้านหนึ่ง เลยให้คำปรึกษาได้ใช่ไหมมาถึงหมวดสุดท้ายคือหมวดหลังการก่อสร้าง พออาคารเสร็จปั๊บกลายเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ยังมีงานต่อนะครับ อันดับแรกเลยคืองานขายใช่ไหมพอเป็นงานพวกคอนโดหรือร้านค้าต่างๆเนี่ยงานขายต้องมา หรือจริงๆ งานขายพวกวัสดุการก่อสร้างก็มีนะ ที่แจ้งรายละเอียดกับลูกค้าได้ หรือว่าเคลียร์แบบกับสถาปนิกได้อะไรแบบนี้ ต่อมาคืองานประเมินอสังหาริมทรัพย์ ชื่อตำแหน่งคือ valuator นะ งานเนี้ยผมไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมไม่ทำวิจัยผมก็ไม่รู้ว่ามีงานนี้อยู่ คือผู้ที่ประเมินว่าตึกเนี้ยพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ หรือว่าอาคารเก่าหลังเนี้ยมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ ประมาณนี้นะ สุดท้ายคืองานบริหารทรัพยากรอาคาร สุดท้ายคืองานบริหารทรัพยากรอาคาร Facility Management คือเป็นคนดูแลจัดการเรื่องการซ่อมบำรุง การใช้พื้นที่ การรักษาความปลอดภัยอะไรพวกนี้ว่ามันคุ้มไหม มันประหยัดหรือยัง มันแพงไปไหม ทุกๆอย่างมี cost หมดนะครับ อ่ะ สายงานถัดไป สายงานวิจัยและการศึกษา สายงานนี้ต้องเรียนสูงหน่อยนะ ทักษะที่ใช้ก็ตามชื่อเลยคือทักษะด้านการวิจัยใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านการถ่ายทอดเนาะ ส่วนความรู้เนี่ยก็คือทุกเรื่องเลย ต้องรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรม แต่ไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งคนในสายงานนี้ต้องรู้ทุกเรื่องนะ แต่หมายถึงว่าคนในวงการ คนในสายงานนี้หลาย ๆ คนเนี่ยพอรวมๆกันแล้วมันก็มีความรู้ทุกเรื่องนะครับ งานแรกเลยคืองานสอนครูอาจารย์ พูดง่าย ๆ ก็คือ งานที่ผมทำเนี่ยแหละ อีกงานหนึ่งคืองานวิจัยหรือว่าเป็นนักวิจัยนะที่ค้นหาความรู้ใหม่เพื่อใช้ในงานสถาปัตยกรรม เพิ่มคุณค่าเพิ่มองค์ความรู้ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนี่แหละ ที่เกี่ยวข้องกับงานสถาปัตยกรรม งานวิจัยเนี่ยมันก็มีสาขานะครับ มีศาสตร์แยกย่อยเฉพาะออกไป เช่น สาขาสิ่งแวดล้อมและพลังงาน สาขาสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น สถาปัตยกรรมชุมชนและผังเมือง ประวัติศาสตร์และมรดก เทคโนโลยีการก่อสร้างกฎหมาย มันก็เพิ่มไปได้เรื่อยๆเนาะ แต่หลาย ๆ ทีนะครับ งานวิจัยก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่าจ้างนะ แล้วแต่ว่าอยากจะให้วิจัยเรื่องอะไร budget เท่าไหร่ก็ว่ากันไป สายงานสุดท้ายคือสายงานสื่อสาร ในวงเล็บนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรม งานแรกเลยคืองานเขียน นักเขียน เอาจริงนะครับ ในไทยเนี่ยไม่ค่อยมีนักเขียนสายสถาปัตยกรรมมากนักนะ แต่ในต่างประเทศเนี่ยเพียบเลยนะ เราจะเห็นหนังสือที่เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมเยอะมาก เล่มหนึ่งเนี่ยราคาแพงด้วย อย่างเช่น El Coquias เนี่ยหรือว่า Detail Magazine อะไรพวกนี้นะครับ งานต่อมาคืองานถ่ายภาพสถาปัตยกรรม คืองานถ่ายภาพแต่ชื่อก็ตรงตัว คืองานมีแต่ถ่ายภาพตึกถ่ายภาพอาคารอะไรแบบนี้ ผมเคยไปคุยกับช่างภาพนะครับ เขาบอกนะครับว่าคนที่เรียนสถาปัตย์มาเนี้ยจะถ่ายภาพสถาปัตยกรรมได้ดีกว่าช่างภาพอื่น ๆ เพราะว่าเข้าใจงานออกแบบ มีความรู้เรื่อง Space มีความรู้เรื่องการจัดฟังก์ชันอะไรเงี้ย เข้าใจว่าคอนเซปต์และ sequence มันคืออะไร ต้องถ่ายแบบไหน มุมมองแบบไหน ถึงจะสื่อสารงานออกมาได้ดี งานสุดท้ายคืองานสื่อหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ ไม่ใช่ TikToker ไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ ผมหมายถึงคนที่ทำสื่อเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมเป็นหลัก เช่น ArchDaily Architizer หรือว่าองค์กร Pritzker Prize ก็ใช่นะ ของไทยก็สมาคมสถาปนิกสยามใช่ไหมที่เป็นคนจัดงานสถาปนิก จัดงานบริการวิชาชีพ อันนี้ก็เป็น influ ได้เหมือนกันนะครับ มีอิทธิพลนะ ยิ่ง Pritzker Prize เนี่ยยิ่งมีอิทธิพลต่อโลกเลยแหละ หรือเว็บไซต์ Design Something บ้านและสวน อะไรพวกนี้ก็เป็นสื่อที่นำเสนองานด้านสถาปัตยกรรมเช่นกันอ้าวหมดแล้วที่ผมพยายามรวบรวมมาผ่านงานวิจัยนะครับน่าจะมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะแต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีตกหล่นอาจจะมีขาดหรือบางทีอาจจะเกินไปบ้าง มีไปคาบเกี่ยวกับอาชีพอื่น วิชาชีพอื่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะแต่คนเรียนวิชาสถาปัตยกรรมมาเนี่ยทำงานเหล่านี้ได้นะครับน่าจะทำได้ดีด้วยสรุปกันนิดนึงอาชีพเนี่ยเกิดจากงานหนึ่งงาน หรือว่างานหลาย ๆ งานรวมกันใช่ไหมครับแล้วเลี้ยงชีพได้นะสำคัญคือเลี้ยงชีพได้นะครับส่วนอาชีพไหนที่มีกฎหมายมีจรรยาบรรณก็จะกลายเป็นวิชาชีพ เราลองไปดูขอบเขตงานของสถาปนิกที่ถูกควบคุมโดยสภา 5 ด้านนี้ดูซิว่าสายงานที่ผมทำมาเนี้ยมีอันไหนถูกควบคุมไว้บ้าง อันไหนที่ถูกควบคุมเนี่ยก็ต้องยึดตามหลักการนะเข้าข้อกฎหมายนะครับแต่อันไหนที่ไม่ถูกควบคุมเนี่ยก็ค่อนข้างฟรีๆหน่อย ผมแนะนำวิธีเอา Diagram อันนี้ไปใช้กันหน่อยนะสำหรับผู้ประกอบการนะครับ เวลาจะจ้างสถาปนิก1คนเนี่ยอาจจะบอกไปใน job description เลยนะครับว่างานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยมีอะไรบ้างขอบเขตประมาณไหน อย่างผมเนี่ยตอนทำงานอยู่นะครับ ผมทำงานในบริษัทออกแบบเล็กๆกันเนาะงานของผมเนี่ยก็มีงานออกแบบสถาปัตยกรรมหลัก แต่ก็ไม่ได้ออกแบบเยอะนะครับ ส่วนใหญ่อะเจ้าของออฟฟิศเป็นคนออกแบบมาซะมากกว่า แต่ที่ทำเยอะๆเลยอะคือ draft แบบแล้วก็เคลียร์แบบประสานแบบ ผมเป็น technician ด้วย ก็มีตัดโมเดลด้วยทำตีบแน่นอน ปั้น 3D แน่นอน มีคุมงานก่อสร้างบ้าง ตรวจสอบงานก่อสร้างก็ด้วย ถ้าเกิดว่า ผู้ว่าจ้างชี้แจงขอบเขตงานออกมาได้ การพิจารณาค่าตอบแทนเนี่ยมันก็เป็นธรรมใช่ไหมส่วนนักศึกษานะนักศึกษาเนี่ยก็ดูไปเลยว่าตัวเองอยากทำงานอะไรบ้าง ดูว่างานที่ตัวเองอยากทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร มันต้องทำอะไรบ้าง มันต้องฝึกทักษะอันไหน มันต้องมีความรู้อะไร ก็มุ่งไปนะครับ จะได้พัฒนาตัวเองได้ถูก จบมาจะได้รู้ว่าเราควรไปทำงานสายไหน ตอนเรียนเนี่ยเรามุ่งมาสายออกแบบ 100%เลย แต่จบออกมาเราไปรับงานเขียนแบบเคลียร์แบบอะไรพวกนี้เราอาจจะ hurt กันได้นะ เดี๋ยว Diagram นี้นะครับ ผมจะโพสต์ไว้ในลิงก์ description เนาะ ส่วนอาจารย์ที่ฟังคลิปผมอยู่นะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เราสามารถบอกนักศึกษาได้เลยนะครับ ว่าวิชาที่ตัวเองสอนอยู่เนี่ยเอาไปใช้ในงานประเภทไหนได้บ้าง นักศึกษาเขาจะรู้ได้ว่าอ๋อความรู้วันนี้หรือทักษะที่ฝึกอันนี้เนี่ยเอาไปใช้กับงานแบบนี้ พอวัยรุ่นเขาเห็นเป้าหมายนะครับ ผมก็คิดว่าเขาน่าจะตั้งใจเรียนมากขึ้น จบแล้วสายงานสถาปัตยกรรม ใครไม่เห็นด้วยอะไรตรงไหน หรือว่ามีความเห็นอะไรเพิ่มเติมได้เนี่ย ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ บอกผมหน่อยเผื่อตารางสายงานนี้จะได้ถูกพัฒนาขึ้นไปอีก เพื่อให้วัยรุ่นหรือสถาปนิกรุ่นน้องๆเนี่ยจะได้เข้ามาเรียนรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเผชิญกับอะไร ตัวเองอ่ะอยากจะเป็นสถาปนิกทำงานประมาณไหน จะได้ไม่ hurt นะครับ เรียนแล้วจะได้ไม่เจ็บปวด วันนี้แค่นี้แหละ สวัสดี